การศึกษาเป็นพื้นฐานของชีวิต การศึกษาเน้นความคิดมีเหตุผล การศึกษาพัฒนาค่าของคน การศึกษาเริ่มฝึกฝนคนให้ดี การศึกษาต้องศึกษาอย่าหยุดยั้ง การศึกษาต้องปลูกฝังเรื่องศักดิ์ศรี การศึกษาต้องฝึกใจไร้ราคี การศึกษาต้องมุ่งที่ความเป็นคน การศึกษาต้องใฝ่หาความถูกต้อง การศึกษาพึงหมายปองบุญกุศล การศึกษาต้องสำนึกฝึกที่ตน การศึกษาต้องหลุดพ้นอวิชชา สวัสดีครับท่านผู้ปกครอง และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่รักทุกคน วันนี้ทางโรงเรียนจัดให้มีการประชุมชี้แจงผู้ปกครอง และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามขึ้น เพื่อให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการสมัครเข้าเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเรื่องสำคัญที่โรงเรียนจะชี้แจงหรือนำเสนอมีสามประการ ประการที่หนึ่ง ทิศทางในการจัดการศึกษาในปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคต และแนวทางการจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยผู้อำนวยการผู้นำเสนอ ประการที่สองก็คือการสมัครเข้าเรียนต่อในระดับชั้นม สี่ โดยท่านรองวริษาสมบัติวงศ์เป็นผู้นำเสนอ และประการที่สามก็คือการเลือกกลุ่มวิชาสำหรับนักเรียนที่จะสมัครเข้าเรียนต่อระดับชั้นม สี่ นะครับ โดยคุณครูจิตรานันท์เป็นผู้นำเสนอ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านครับ การประชุมในวันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่านักเรียนระดับชั้นม สาม เนี่ยถือว่าจบการศึกษาภาคบังคับ แล้วนักเรียนจะต้องตัดสินใจเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเรียนต่อในสายอาชีพหรือสายอาชีวะ ดังนั้นในการที่นักเรียนจะเลือกเรียนในกลุ่มวิชาใด ขอให้นักเรียนได้พิจารณาร่วมกับผู้ปกครอง แล้วตัดสินใจร่วมกันนะครับ ในการที่จะเลือกกลุ่มวิชาใดในระดับชั้นม สี่ เนี่ย ขอให้พิจารณาจากหลักการสำคัญ สามประการ ประการแรกก็คือเรื่องของศักยภาพ ความถนัด ความสนใจของนักเรียน นักเรียนทุกคนนะครับนะนักเรียนจะต้อง สำรวจตนเองว่าตัวของเราเนี่ย มีความถนัด มีความชอบมีความสนใจ ในวิชาใดชอบคณิตศาสตร์เป็นคนคิดคำนวณชอบวิทยาศาสตร์เป็นคนช่างสังเกต ตั้งข้อสงสัยวิเคราะห์ถ้านักเรียนชอบการสื่อสาร การพูด ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาที่สาม นักเรียนก็สามารถเลือก เรียนวิชาใน สิ่งที่นักเรียนถนัดชอบหรือสนใจเป็นสำคัญอย่าเลือกตามเพื่อน อย่าเลือกตามกระแสเพราะอนาคตเรากำหนดด้วยตัวของเราเองนะครับ ประการที่สอง เรื่องของอาชีพที่ใฝ่ฝันหรือเป้าหมายที่ตั้งไว้ นักเรียนจะเรียนในระดับชั้นม สี่ นะครับ นักเรียนจะต้องมองเป้าหมายในอนาคตเลยว่า เราต้องการ ไปประกอบอาชีพใด ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ เภสัชพยาบาลวิศวะ นักธุรกิจ การประกอบธุรกิจสมัยใหม่ หรืออาชีพให้บริการต่างๆทุกอาชีพมีความสำคัญหมด ดังนั้นเนี่ย ในการที่นักเรียนจะเลือกอาชีพใด หรือเรียนในกลุ่มสาระวิชาใด จะต้องพิจารณาถึง อาชีพในปัจจุบัน ความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะอาชีพในปัจจุบันที่ผอ.ได้มีโอกาสได้ไปสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตอยากจะเรียนให้ผู้ปกครองและเรียนทราบนะครับว่ากระแสปัจจุบันนี้ท่านจะเห็นว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ไม่ว่าจะเกิดจากเทคโนโลยีสมัยใหม่จะเห็นว่าการศึกษาของนักเรียนก็เปลี่ยนไป ต้องใช้สื่อออนไลน์ ต้องเรียนที่บ้าน ผ่านโปรแกรมต่างๆการประกอบการค้าธุรกิจการค้าออนไลน์เฟื่องฟูมากช่วงนี้การใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือปัญญาประดิษฐ์เข้ามาเกี่ยวข้องในทุกสาขาวิชาชีพดังนั้นนักเรียนจะต้องวิเคราะห์อาชีพในปัจจุบันและแนวโน้มความรุ่งเรืองของอาชีพในอนาคตนะครับต่อไปประการที่สามก็คือจะต้องมีการวิเคราะห์สถานการณ์เหตุการณ์แนวโน้มในอนาคต และที่สำคัญก็คือจะต้องประเมินความพร้อมของครอบครัว บางอาชีพจำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายสูงเราต้องต้องดูว่าครอบครัวของเรามีความพร้อมที่จะส่งเสียบุตรหลานให้เรียนในสาขาวิชาชีพนั้นหรือไม่อย่างไรดังนั้นนี่คือหลักการสำคัญในการพิจารณาเลือกกลุ่ม วิชาที่จะเรียนในระดับชั้นม สี่ นะครับสำหรับประการสำคัญต่อไปที่ผมอยากนำเสนอ ท่านกับผู้ปกครองและนักเรียนก็คือเรื่องของแนวทางการจัดการศึกษาของโรงเรียนนมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนะโรงเรียนจะจัดการเรียนการสอนเนี่ย ที่ตอบสนอง ความต้องการของนักเรียนตามศักยภาพ ความสนใจ ความถนัด ของนักเรียน โดยเราจะจัดการเรียนแบ่งออกเป็นห้องเรียนนะห้องเรียนปกติ ห้องเรียนส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถพิเศษทางด้าน วิทย์คณิต ความสามารถพิเศษทางด้านภาษา ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาฝรั่งเศส นอกจากนี้โรงเรียนก็จัดให้มีห้องเรียน English Program นะครับ คือการใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับนะเป็นสำคัญนะครับนะนอกจากนี้ทางโรงเรียนยังจัดรายวิชาเพิ่มเติมตามกลุ่มความสนใจ นักเรียนที่มีความต้องการ หรือตั้งเป้าหมายในชีวิต อยากเป็นแพทย์ อยากเป็นเภสัช อยากเป็นพยาบาล โรงเรียนจะจัดกลุ่มวิชาที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนต่อในสาขาวิชาแพทย์เภสัชพยาบาล กลุ่มวิชาที่จะเน้นอาชีพทางด้านวิศวกรรม ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมก่อสร้างวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ โรงเรียนจะจัดกลุ่มวิชาที่ให้นักเรียนได้เรียนในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องนะครับ นอกจากนี้ก็คือเรื่องของเทคโนโลยี นักเรียนและผู้ปกครองครับในปัจจุบันจะเห็นว่าเทคโนโลยีนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องมาก โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนจะเน้นให้นักเรียนได้ฝึกการใช้ เอ ไอ นะครับหรือปัญญาประดิษฐ์ค้นเทคโนโลยีทั้งหลาย จะเห็นว่าในชีวิตจริงในชีวิตปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมาก ดังนั้นโรงเรียนจะจัดให้มีการเรียนการสอนที่เน้นเทคโนโลยีนะครับ นอกจากนี้โรงเรียนก็จะจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมวิชาการวิชาชีพ เมื่อเร็วๆนี้นะครับทางโรงเรียนได้ร่วมกับบริษัทเอกชนที่เขาจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีนะมีการประเมินนักเรียนโรงเรียนของเรานะครับนะได้ไปเข้าร่วมโครงการปั้นหมอคำว่าโครงการปั้นหมอจะมุ่งพัฒนานักเรียนตั้งแต่ม สี่ มีการเรียนเข้มเพื่อไปสอบหรือผ่านการคัดเลือกเป็นแพทย์ในอนาคต ซึ่งโรงเรียนเราก็ดำเนินอย่างต่อเนื่องนะครับนะนอกจากการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมความเก่งในด้านวิชาการแล้ว โรงเรียนไม่ทิ้งความเป็นไทยนะครับ ก็คือเรื่องของความเป็นคนดี โรงเรียนจะมีกิจกรรมโครงการต่างๆนะครับนะที่ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีผ่านการจัดการเรียนสอนในห้องเรียน การจัดการศึกษาโดยครูที่ปรึกษาและกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่จะให้นักเรียนได้เรียน ท่านผู้ปกครองครับนะอันนี้คือภาพรวมๆของแนวทางในการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับรายละเอียดนะครับที่อยู่ในความสนใจและความต้องการของนักเรียนว่าจะสมัครเข้าเรียนต่อในระดับชั้นม สี่ นั้นจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร สมัครเมื่อไรสอบวิชาใดบ้าง เดี๋ยวท่านรองวันวิสาจะเป็นผู้นำเสนอ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนักเรียนอยากจะเรียนกลุ่มวิชาใดเพื่อประกอบอาชีพในวันข้างหน้า ครูจิตนันท์จะเป็นผู้รายละเอียด ก็ขอให้นักเรียนและผู้ปกครองได้ให้ความสำคัญแล้วก็ใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจครับ เบื้องต้นผมขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
การรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เดิม เข้าศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัคร หนึ่ง เป็นนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล สอง นักเรียนต้องมีคะแนนเฉลี่ยสะสม ห้า ภาคเรียน ไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ นักเรียนต้องไม่ถูกตัดคะแนนความประพฤติเกิน สี่สิบ คะแนน นับถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนต้องไม่มีความประพฤติก้าวร้าวต่อครู และบุคลากรทางการศึกษา คุณสมบัติของผู้สมัคร กลุ่มห้องเรียนพิเศษ กลุ่มการเรียนห้องเรียนพิเศษกิฟเต็ด ด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ย ห้า ภาคเรียน ในรายวิชา วิทยาศาสตร์พื้นฐาน ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ คณิตศาสตร์พื้นฐาน ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ภาษาอังกฤษพื้นฐาน ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ และมีคะแนนเฉลี่ยทุกรายวิชา ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ กลุ่มการเรียนห้องเรียนพิเศษกิฟเต็ด เสริมภาษาอังกฤษ คะแนนเฉลี่ย ห้า ภาคเรียน ในรายวิชา คณิตศาสตร์พื้นฐาน ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ภาษาอังกฤษพื้นฐาน ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ คะแนนเฉลี่ยทุกรายวิชา ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ โดยในห้องเรียนนี้ นักเรียนจะมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ ตามศักยภาพของนักเรียน สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัคร กลุ่มการเรียนตามหลักสูตรปกติ กลุ่มการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ย ห้า ภาคเรียนในรายวิชา วิทยาศาสตร์พื้นฐาน และคณิตศาสตร์พื้นฐาน ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ คะแนนเฉลี่ยทุกรายวิชา ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ กลุ่มการเรียนคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ คะแนนเฉลี่ย ห้า ภาคเรียน ในรายวิชา คณิตศาสตร์พื้นฐาน ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ภาษาอังกฤษพื้นฐาน ไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า คะแนนเฉลี่ยทุกรายวิชา ไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ กลุ่มการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี คะแนนเฉลี่ย ห้า ภาคเรียน ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า คะแนนเฉลี่ยทุกรายวิชา ไม่ต่ำกว่า สองจุดสองห้า กลุ่มการงานอาชีพ และเทคโนโลยี คะแนนเฉลี่ย ห้า ภาคเรียน ไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ ในปีนี้เรารับทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบ คน โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มการเรียนห้องเรียนพิเศษกิฟเต็ดด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์จำนวน เจ็ดสิบสอง คน กลุ่มการเรียนห้องเรียนพิเศษ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ เสริมภาษาอังกฤษจำนวน สามสิบหก คน กลุ่มการเรียนตามหลักสูตรปกติ ด้านวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์จำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน กลุ่มการเรียนตามหลักสูตรปกติ ด้านคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษจำนวน สามสิบสอง คน กลุ่มการเรียนตามหลักสูตรปกติ ด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี จำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน กลุ่มการเรียนตามหลักสูตรปกติ การงานอาชีพและเทคโนโลยี จำนวน สี่สิบสอง คน โดยในปีนี้เป็นการสมัครผ่านระบบออนไลน์ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีขั้นตอนการสมัครดังนี้ หนึ่ง นักเรียนเข้าที่เว็บไซต์ของโรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท สตรีวิทย์สาม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นักเรียนกดที่ปุ่ม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเดิม เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อนักเรียนเข้าสู่เว็บไซต์ การรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเดิม เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนศึกษา ประกาศการรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเดิม เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ก่อนคลิกที่ปุ่มรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเดิม เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ หลังจากนั้นให้นักเรียนเลือกใบสมัครสำหรับนักเรียนให้ถูกต้อง สำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษจะเป็นปุ่มด้านบนสีเขียวเข้ม สำหรับนักเรียนห้องเรียนปกติจะเป็นปุ่มด้านล่างสีเขียวอ่อน เน้นย้ำว่าให้นักเรียนเลือกให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่านักเรียนจะสามารถกรอกข้อมูลได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น สำหรับวันประกาศผล รายงานตัว และมอบตัว จะประกาศผู้ได้รับการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ภายในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ รายงานตัววันที่ หนึ่ง มีนาคม ระหว่างเวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที การมอบตัวเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ กลุ่มห้องเรียนพิเศษ มอบตัววันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างเวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และกลุ่มห้องเรียนปกติ มอบตัวในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม นักเรียนห้องเรียนพิเศษ Gifted และนักเรียนห้องเรียนพิเศษ English Program สามารถสมัครได้ทุกแผนการเรียนค่ะ นักเรียนห้องเรียนปกติไม่สามารถสมัครห้องเรียนพิเศษ Gifted ได้ หากสนใจสมัครให้สมัครรอบสอบทั่วไป ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อประกาศผลแล้ว นักเรียนไม่ได้แผนการเรียนตามที่ต้องการ นักเรียนสามารถไปสมัครสอบรอบทั่วไปเพื่อเปลี่ยนแผนการเรียนได้ แต่นักเรียนต้องรายงานตัวยืนยันสิทธิ์ไว้ก่อนด้วยนะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเอง หากสอบไม่ผ่านรอบทั่วไป สามารถกลับมามอบตัวแผนการเรียนที่ได้รับการคัดเลือกตามประกาศได้ค่ะ หากมีคำถามใดๆเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่กลุ่มบริหารวิชาการ หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สตรีวิทย์สาม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นักเรียนอย่าลืมปฏิบัติและเลือกให้ถูกต้องเพื่อที่จะได้ไม่เสียสิทธิ์ของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตรานันท์จันทิมา ครูแนะแนวระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันจะมาแนะแนวทางการศึกษาต่อ เมื่อนักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ สำหรับแนวทางการศึกษาต่อ เมื่อนักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มี สอง ทางเลือก ก็คือ หนึ่ง สายสามัญ สอง สายอาชีพค่ะ แนวทางการศึกษาต่อสำหรับสายสามัญ ก็คือระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ ม สี่ ม ห้า และ ม หก ค่ะ เมื่อนักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นักเรียนสามารถไปศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ก็คือระดับปริญญาตรี หรือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ก็คือ ปวส และสามารถต่อในคณะในอุดมศึกษาระดับปริญญาตรีได้เช่นเดียวกันค่ะ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล ได้เปิดการเรียนการสอนในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สายสามัญ แบ่งออกเป็น สอง ประเภท ก็คือ หนึ่ง ประเภทด้านสายวิทย์ แล้วก็ สอง ค่ะ ประเภทด้านสายศิลป์ สำหรับประเภทด้านสายวิทย์นะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ค่ะ กลุ่มการเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สอง กลุ่มการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ต่อมานะคะก็จะเป็นประเภททางด้านสายศิลป์ค่ะ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มการเรียนคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สอง กลุ่มการเรียนคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ เสริมภาษาอังกฤษ สาม กลุ่มการเรียนศิลป์ภาษา ไม่ว่าจะเป็นศิลป์ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาฝรั่งเศส และภาษาเกาหลีค่ะ และสุดท้าย กลุ่มการเรียนการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคณะต่างๆในระดับมหาวิทยาลัย เมื่อนักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในสายวิทย์ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ ก็คือจะเป็นสาขาวิชาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ที่จะศึกษาเกี่ยวกับสุขภาพของมนุษย์และสัตว์ค่ะ ที่เราจะนำมาศึกษา วิจัย ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วนำมาประยุกต์ใช้เพื่อรักษาโรค และทำความเข้าใจการทำงานของร่างกายของมนุษย์แล้วก็สัตว์ค่ะ ซึ่งต้องอยู่บนพื้นฐานของฟิสิกส์ เคมี แล้วก็ชีวะค่ะ ประกอบไปด้วยคณะแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเทคนิคการแพทย์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ สัตวแพทย์ และคณะเทคนิคการแพทย์ เป็นต้นค่ะ สอง กลุ่มวิทยาศาสตร์กายภาพ คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ชีวภาพ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยคณะต่างๆในมหา มหาวิทยาลัย ได้แก่คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และคณะทรัพยากรธรรมชาติค่ะ กลุ่มที่สาม กลุ่มวิศวกรรมศาสตร์ กลุ่มวิศวกรรมศาสตร์ เป็นสาขาความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ที่จะประยุกต์ทั้งวิทยาศาสตร์ ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ และก็เทคโนโลยีค่ะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการใช้เกี่ยวกับวัสดุ โครงสร้าง เครื่องมือ แล้วก็เครื่องจักรต่างๆค่ะ ต่อไปกลุ่มที่สี่นะคะ ก็เป็นกลุ่มสถาปัตยกรรมศาสตร์ ที่เป็นการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม เพื่อออกแบบผังชุมชนของชุมชน เพื่อออกแบบสถาปัตยกรรม ทั้งนี้เพื่อตอบสนองความต้องการในการดำรงชีวิตของมนุษย์ค่ะ ต่อไปกลุ่มที่ห้า คือกลุ่มเกษตรกรรม ไม่ว่าจะเป็นคณะเกษตรศาสตร์ คณะประมง และคณะอุตสาหกรรมการเกษตร เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ คณะต่างๆในมหาวิทยาลัยดังต่อไปนี้ เมื่อนักเรียนจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ในด้านทางด้านสายวิทย์ หรือทางด้านสายศิลป์ ก็สามารถศึกษาต่อได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง กลุ่มบริหารธุรกิจ พาณิชยศาสตร์ ซึ่งจะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจ การบริหารธุรกิจ การจัดการทั่วไป การเงิน การตลาด การบัญชี เป็นต้นค่ะ ซึ่งก็จะเป็นคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี คณะการจัดการท่องเที่ยว คณะบริหารธุรกิจ คณะเศรษฐศาสตร์ เป็นต้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มคณะครุศาสตร์ แล้วก็ศึกษาศาสตร์ค่ะ เป็นการศึกษาที่เกี่ยวกับความเป็นครู เกี่ยวกับการศึกษา หรือว่าเกี่ยวกับทางด้านวิชาการค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกลุ่มสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ ที่จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการคิด วิเคราะห์ ทางด้านมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ ที่จะเข้าใจวัฒนธรรม อารยธรรมของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง และก็กฎหมายค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยคณะอักษรศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ คณะนิเทศศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ และคณะรัฐศาสตร์ เป็นต้นค่ะ แนวทางการประกอบอาชีพสำหรับนักเรียนที่เลือกเรียนทางด้านสายสามัญ ไม่ว่าจะเป็นนักบิน ไม่ว่าจะเป็นวิศวกร สายงานทางการแพทย์ เป็นคุณครู เป็นทหาร ตำรวจ นักวิทยาศาสตร์ เป็นต้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางที่สองนะคะ เมื่อนักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนสามารถเลือกแนวทางการศึกษาต่อทางด้านสายอาชีพได้ นั่นก็คือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ เมื่อนักเรียนจบระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพแล้ว นักเรียนสามารถไปศึกษาต่อในคณะในระดับอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรี หรือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และสามารถไปต่อในระดับอุดมศึกษาได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวชนี้ เราจะเป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับการพัฒนาฝีมือ ระดับปฏิบัติการ ให้สอดคล้องกับตลาดแรงงาน สภาพเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งประเภทของสายอาชีพนั้นมีทั้งหมด เก้า ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ค่ะ วิชาอุตสาหกรรม สอง วิชาพาณิชยกรรม บริหารธุรกิจ สาม วิชาศิลปกรรม สี่ วิชาคหกรรม ห้า วิชาเกษตรกรรม หก วิชาประมง เจ็ด วิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แปด วิชาอุตสาหกรรมสิ่งทอ และ เก้า ค่ะ วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างของสถาบันสายอาชีพนะคะ ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยการจัดการเพชรเกษม วิทยาลัยพาณิชยการธนบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน วิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครู วิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามเทค เป็นต้นค่ะ และสุดท้ายนี้ไม่ว่านักเรียนเมื่อไม่ว่านักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในสายสามัญหรือว่าสายอาชีพ ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสนใจ ความถนัด ความชอบ และการวางแผนในอนาคตของนักเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กราบเรียนท่านผู้ปกครองนักเรียน แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีชื่นชมนะครับสำหรับลูกๆม สาม นะครับที่บักบั่นภาคเพียรร่ำเรียน จนใกล้สำเร็จการศึกษากลุ่มบริหารงานบุคคลนะครับได้ดูแลลูกๆม สาม ตลอดระยะเวลาสามปีมีหน้าที่หลักก็คือการคุ้มครองสวัสดิภาพความปลอดภัย และขณะเดียวกัน มีหน้าที่อบรมสั่งสอนแนะนำว่ากล่าวตักเตือน ให้ลูกๆม สาม นั้น รู้จักกฎระเบียบวินัยของสังคมและของ ประเทศชาติ และเหนือสิ่งอื่นใดนั้น สิ่งที่คาดหวังในอนาคตอันใกล้ที่ลูกๆม สาม จะมาเป็นส่วนหนึ่งของลูกๆนวมินทร์ในระดับชั้นม.ปลายนั้นก็ต้องบอกว่าไม่แตกต่างจากการที่ลูกๆได้เป็นนักเรียนระดับม.ต้น แต่ความเข้มข้นหรือความคาดหวังค่อนข้างจะสูงยิ่ง ลูกๆครับ โรงเรียนของเรานั้นเต็มไปด้วยผู้มีอุปการะคุณต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีบุญคุณต่อโรงเรียนและต่อนักเรียนทุกคนในแง่ของการส่งเสริมการพัฒนาการให้โอกาสทางการศึกษาฉะนั้นเมื่อลูกๆได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาหาความรู้ในรั้วโรงเรียนแห่งนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องพึงตั้งใจนอกเหนือจากการเรียนแล้วก็คือการเป็นบุคคลที่รู้จักในเรื่องของระเบียบวินัยเคารพกติกามารยาทรู้จักสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่นและโดยเฉพาะเมื่อพวกเรามีความรู้ดีแล้วสิ่งที่จะต้องให้เกิดขึ้นก็คือการมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งที่ลูกๆม.ปลายทุกคนต้องแสดงออกและเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่โรงเรียนส่งเสริมวินัยเชิงบวกแล้วก็พยายามให้พวกเราเป็นต้นแบบที่ดีของสังคมนั้นไม่เพียงแต่จะเป็นการสร้างนักเรียน ให้เป็นบุคคลที่ถึงพร้อมแต่ ให้เป็นบุคคลของสังคมเป็นต้นแบบนำพาสังคมได้ในอนาคตอันใกล้ลูกๆครับวันนี้พี่ๆม.ปลาย ได้แสดงออกให้เห็นหลายอย่างมีอยู่หลายครั้งที่พี่ม.ปลายนั้นได้ให้น้องๆระดับม.ต้นหรือม.หนึ่งแซงคิวเพื่อซื้อข้าวซื้อน้ำหมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าถ้าว่ากันตามสิทธิ์แล้วพี่ม.ปลายไม่จำเป็นที่ต้องให้น้องม.หนึ่งม.สองแซงคิว แต่ถ้าว่าในเรื่องของความเสียสละ การให้โอกาสน้องๆการมองเห็นความเดือดร้อนของคนอื่นเป็นสำคัญและดูแลช่วยเหลือนั่นคือสิ่งที่พี่ม.ปลายเขาได้แสดงออกนั่นคือสิ่งที่พี่ม.ปลายเขาได้เป็นต้นแบบที่ดีและคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกๆม.สาม เมื่อมีโอกาสได้มาศึกษาในระดับม.สี่ ม.ห้า ม.หก แล้วการถ่ายทอดเรื่องของการเป็นต้นแบบการดูแลสังคมดูแลน้องๆและเคารพสิทธิเสรีภาพพึงเกิดขึ้นนะครับท้ายที่สุดนี้ไม่ว่าลูกๆม.สาม จะได้มีโอกาสศึกษาต่อที่นี่ทุกคนหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าเมื่อเราผ่านรั้วโรงเรียนแห่งนี้ไปทุกระดับนะครับ เรามีความคาดหวังมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าลูกๆจะเป็นต้นแบบเป็นกำลังที่ดีของสังคม และขณะเดียวกันเนี่ย มีโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต และขณะเดียวกันเมื่อลูกๆมีโอกาสได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ที่นี่ ก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกๆจะมีความรู้ และขณะเดียวกันลูกๆจะได้รับการดูแลเรื่องของ กฎกติกามารยาทและความเป็นต้นแบบของสังคม ในโอกาสนี้ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้โอกาสบุตรหลาน ให้โอกาสครอบครัวของท่าน และให้โอกาสโรงเรียนในการที่จะร่วมดูแลให้ลูกๆของท่านลูกศิษย์ของเรา เป็นคนเก่งเป็นคนดี และเพื่อเขาเหล่านั้นจะได้เป็น กำลังสำคัญของประเทศชาติในอนาคต ขอต้อนรับสู่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลขอบคุณครับผม